ตัวแรกเลยพี่น้องนะ นี่ หอยพี่น้อง มันเป็น หอยปังนะพี่น้องนะนี่ตูดแหลมๆนะ ยี่สิบสามหลังเนาะพี่น้องวันนี้ก็จะมาทดลองเหยื่อเนาะพี่น้อง อ่ะพี่น้องก็กราบสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะครับเนาะ มาพบกับนกรทัพราชพี่น้องหาอยู่หากินผ่านช่องทาง YouTube นะพี่น้องนะ วันนี้นกรก็ มีโอกาส อาจจะพาพี่น้องมาปักเบ็ดนะทดลองเหยื่อวันนี้พี่น้องนกรเอาตับหมูมาใส่เนาะเสดือนหายากพี่น้องนะ กับเบ็ดยี่สิบสามหลังเนาะพี่น้องเดี๋ยวไปดูกันนะพี่น้องว่า จะพาไปลงหมายไหนเนาะพี่น้องวันนี้ครับผมไปดูกันเลยครับผม อ๋อพี่น้อง ก็มาถึงหมายเนาะที่นกรจะพามาใส่เบ็ดนะพี่น้อง ลมแรงนะช่วงนี้เนาะ ลมกำลังแรงเนาะฝนกำลังจะตกกำลังจะมาเลยพี่น้อง เดี๋ยวไปดู ใส่หมายกันพี่น้องนะ เดี๋ยวนกรจะให้ดูนะว่า หมายวันนี้เนาะที่นกรจะลงวันนี้นะไปดูกันครับผม อ่ะพี่น้อง หมายที่นกรจะใส่นะพี่น้อง ตามทางนี่นะเลาะทางเนี่ยขอบทางนี่ ใส่ไปเป็นลูกนี่นะที่น้ำยังไม่เคยแห้งนะพี่น้อง นะตั้งแต่ขุดมานะพี่น้อง นะนี่ ตามขอบฝั่งนะก้อนเคยใส่เลยพี่น้อง นะ เอา รีบไปใส่ดีกว่าพี่น้องเดี๋ยวไม่ทันเวลาครับผมฝนตกก่อนพี่น้องไปครับผม นี่นะพี่น้องเหยื่อตับหมูนะแล้วก่อนซอยมาเรียบร้อยเนาะ หั่นเป็นชิ้นมาแล้วครับ เดี๋ยวมาลองดูว่าจะมีผลงานหรือเปล่านะพี่น้อง นี่พี่น้อง แล้วก่อนเกี่ยวตับหมูนะพี่น้องนะเอาไปใส่กันครับผม มาปักเบ็ดปักเบ็ดครับ ลองดูลองดู เอาไปใส่ล้างต่อไปพี่น้อง หอยเต็มเลยพี่น้อง หอยขมหอยขม อ๋อพี่น้อง ก็ หลังสุดท้ายนะ ตรงนี้พอดีเลยพี่น้อง เนาะ ก็เดี๋ยวมาลุ้นกันครับคืนนี้เนาะพี่น้องฝนตกพอดีเลยครับ นะ โอ้ยอุปกรณ์จะเปียกฝนแล้วพี่น้อง นะฝนตกพอดีเลย ไม่รู้ว่าปลาจะกินหมูหรือเปล่าพี่น้องนะ เดี๋ยวมาลุ้นกันนะพี่น้องนะ ไป อ่ะพี่น้อง ก็ได้เวลานะครับเนาะ แล้วก็จะพาไปยำเบ็ดนะพี่น้อง นะเดี๋ยวไปลุ้นกันว่าจะมีผลงาน หรือเปล่าเนาะสำหรับการลุ้นเบ็ด ของค่ำคืนนี้พี่น้อง อ่ะไปกันเลยครับผม ไปลุ้นหลังแรกเลยพี่น้อง หลังแรกก็เงียบกิ๊บ เงียบเลยพี่น้อง นะ หลังแรกนะครับ เหยื่อยังดูเหมือนเดิมพี่น้อง เอาไปรุ่นหลังต่อไปกันพี่น้อง จะทำผลงานหรือเปล่าพี่น้องเอ๋ย <laughs> สำหรับการทดลองเหยื่อนะพี่น้อง หลังสอง กูเงียบคือเก่าพี่น้อง หลังสองก็เงียบคือกันพี่น้อง ไม่เอาเลยพี่น้อง นะ ไม่มีอาการเอาเลย เอา เอา ทำไมพันกันนี่ล่ะ เอา เอาไปรุ่นหลังต่อไป ถ้ามีอาการเดี๋ยวก่อนจะเปิดให้ดูนะพี่น้องนะพี่น้อง มองลงไปไกลก็ มีอาการนะ ไม่รู้ว่าเป็นปลาอะไรที่ตาแดงๆพี่น้อง เห็นตาแดงๆนี่นะนี่ ดิ้นยุบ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 อยู่นี่พี่น้อง ฮะ เป็นปลาอะไรพี่น้อง อุ้ยหอยพี่น้องนี่ หอยก็มีพี่น้อง เอา เดี๋ยวเก็บหอยได้พี่น้อง นะ เดี๋ยวดูก่อนว่าเป็นปลาอะไรพี่น้อง อุ้ยเป็นปลากดพี่น้องปลากดปลากด เอาเดี๋ยวมาปลดกันเลยพี่น้อง พี่น้องแล้วพี่น้อง โอ้ย นี่พี่น้อง เป็นปลากด ใส่ไม่โตนะพี่น้องนะแต่ก็ เริ่มมีผลงาน หลังที่สามพี่น้อง นะโอ้โห กินเต็มกลืนเลยพี่น้องเลย เอา เดี๋ยวเราก่อนปลดก่อนพี่น้องเดี๋ยวไปรุ่นหลังต่อไปกันพี่น้องเนาะ พี่น้อง ไม่ได้ปลาก็จะเก็บหอยเนี่ยเนาะพี่น้องเนาะ หอยพี่น้อง เดี๋ยว มีคนเก็บก่อน ตัวแรกนะพี่น้องนะ นี่ หอยพี่น้อง มันเป็น หอยปังนะพี่น้องนะนี่ตูดแหลมๆนะ ไม่ใช่หอยโข่งนะพี่น้องเอ้ยไม่ใช่หอยเชอรี่นะเป็นหอยปังนะพี่น้อง ฮะ เอานู่นตัวหนึ่งนู่นนู่นเอาเดี๋ยวก่อนเก็บก่อน ใส่ถุงพี่น้อง ใส่ถุงก่อนครับ นะนี่ตัวหนึ่ง ใช่หรือเปล่าพี่น้องโอ้ยไม่ใช่ เอาไปลุ้นกันต่อครับผม พี่น้อง คันปลาดุก มองไปตะไกลเห็นนี่พี่น้อง นะคันยุบยุบเนาะ ไม่รู้ว่าปลาอะไรกินนะพี่น้อง นะ สายเบ็ดขยับพี่น้อง เอาเดี๋ยวมาลุ้นกันพี่น้อง ว่าจะเป็นปลาอะไรมาลุ้นไปด้วยกันครับผม โอ้ยเป็นปลากด ปลากดพี่น้อง ปลากดตัวสวยๆเลย เท่ากันเลยพี่น้อง นะ ปลากดตัวสวยๆเท่ากันเลยพี่น้อง เดี๋ยวเรากดปลดก่อนพี่น้อง โอ้ ปลากดใส่กำลังสวยพี่น้อง ไปแล้ว นี่ครับผม ตัวก็ไม่ค่อยโตนะพี่น้องแต่ตัวกำลังสวยๆนะเอา เดี๋ยวก่อนใส่ถุงแล้วก็ดักใหม่ก่อนพี่น้องเอาพี่น้อง หลังนี่ก็ดึงไม่ขึ้น ไม่รู้ติดอะไรเนาะพันอะไรอยู่ข้างล่างนะนี่ก่อนดึงแล้ว ไม่รู้ว่ามีอุ้ยมันขยับนะพี่น้อง อาจจะเป็นปลานะเอาเดี๋ยวมาลุ้นกันพี่น้อง นะ มันยึกๆนะพี่น้อง เดี๋ยวมาลุ้นกันดีกว่า เฮ้ยปลาจริงพี่น้อง โอ้ย นี่พี่น้อง ปลากดไส้เดียวกันเลยพี่น้องฮะ ไส้เดียวกันเลยปลากด โอ้ย เดี๋ยว อือมันกินยังไงนี่พี่น้องเอ้ย โอ้เดี๋ยวหักเงี้ยก่อน เบ็ดมันคมอ่ะนี่ ตัวไม่โตนะพี่น้อง แต่ก็แต้มที่สามครับผม อ่ะ เดี๋ยวไปรุ่นหลังต่อไปครับผมเกือบหมดแล้วพี่น้องวันนี้ วันนี้รุ่น สงสัยจะไม่ค่อยได้ตัวพี่น้องนะเหยื่อปลาอย่างอื่นไม่กินเลยกินแต่ปลากดนะพี่น้องนะ เอาเดี๋ยวก่อนขอดักหลังนี้ให้เรียบร้อยเนาะแล้วก็ไปรุ่นหลังต่อไปกันครับผม พี่น้อง โดนหรือเปล่า หลังนี้ โอ้ย โอ้ยเดินที่เก่าพี่น้อง นะ ไม่ค่อยมีตัวนะปลาไอ้ ไม่ค่อยกินเบ็ด เนาะ เอา ไปลุ้นหลังต่อไปกันครับผม อ่ะพี่น้อง ปลากด ปลากดสามตัวพี่น้องนะ ยามรอบแรก นะแล้วก็ก็ อาจจะยามรอบเดียวนะพี่น้องนะรอบแรก เดี๋ยวปลากดสามตัว ตัวหอยนะพี่น้อง ได้หอยไปลาบเลยพี่น้อง นะ เต็มเลยพี่น้อง พอได้ลาบอยู่พี่น้องเช้านี้เนาะ หอย สำหรับปลาก็ได้สามตัวสามแต้มนะพี่น้อง เอา สำหรับคืนนี้ก็ นอนหลับฝันดีราตรีสวัสดิ์พี่น้องพรุ่งนี้ แล้วก่อนจะพามาเก็บกู้แต่เช้าเนาะเช้ามืดเลย ต้องเก็บแต่เช้ามืดเพราะว่าแล้วก่อนไปทำงานด้วยพี่น้องเอา แล้วก่อนขออนุญาตขอตัวกลับบ้านก่อนพี่น้องครับผม อ่ะพี่น้อง ก็ อรุณสวัสดิ์นะยามเช้าพี่น้อง ตอนนี้ก็ตีสี่เกือบตีห้าแล้วพี่น้องนะ แล้วก็จะพามาเก็บกู้นะ เบ็ดที่ปักไว้เนาะ ไม่รู้ว่าจะมีผลงานหรือเปล่าพี่น้องนะ ไปรุ่นไปดูไปเก็บกู้ด้วยกันพี่น้องไปครับผม ไปพี่น้อง ไปรุ่นกันครับผม มีตัวหรือเปล่า อ๋อ ไม่เอาเลยนะพี่น้องนะ ไม่มีอาการไม่เอาเลยพี่น้องเลย ไปรุ่นกันต่อหลังต่อไปพี่น้อง เขา ไม่ได้เข้า ไม่มีอาการเลยพี่น้อง โอ้โห ไม่เอาจริงๆนะเหยื่อตัวนี้พี่น้อง ไม่มีอาการเลยพี่น้อง ไม่เอาจริงๆเลย เออ เอาไม่เอา เอา ดูกันต่อ ดู ไม่เอาเลยครับ เงียบจริงเลยพี่น้อง นะ ไปตามกันต่อพี่น้อง ไม่เอาครับผม คลิปเลยพี่น้อง ยามมาหลายคันเลย เกือบหมดละ คลิป ไม่เอาเลยพี่น้อง เอา ดูแล้วหลังต่อไปก็ มองไปก็ เงียบเลยพี่น้องนะ เอาหลังไหนกินก็จะถ่ายดูนะพี่น้องนะ อ่ะพี่น้อง หลังนี้เหมือนมีอาการนะพี่น้องแต่ไม่รู้เป็นปลาอะไร เดี๋ยวไปลุ้นกันครับผมนะ เป็นปลากดเว้ยปูพี่น้อง โอ้สายขยับหรือว่าอะไรปู เอาไปดูกันต่อพี่น้อง เอาพี่น้อง สำหรับการเก็บกู้นะ เบ็ด เช้านี้เนาะพี่น้อง สำหรับการทดลองเหยื่อเนาะ เหยื่อหมูอ่าเหยื่อตับหมูนะพี่น้อง ไม่ได้ผลงานนะพี่น้องเนาะสำหรับการเก็บกู้แต่ว่าเมื่อคืนนี้นะก็มายาม ได้สามตัวปลากดหน่อยๆพี่น้องนะ ก็ เอาเป็นว่าคลิปนี้ การทดลองเหยื่อหมู ถือว่าไม่มีผลงานเท่าที่ควรเนาะพี่น้องนะ ไม่ได้ตัวได้แต้มเท่าไหร่เนาะ สำหรับคลิปหน้าต่อไปนะพี่น้องนะ ก่อนจะเอาเหยื่ออะไรไปลงเดี๋ยว ติดตามไว้เนาะพี่น้อง หากมีประโยชน์ คลิปนี้หากมีประโยชน์เนาะพี่น้อง ก็ขอกดติดตามผลงานเนาะ กดคอมเมนต์พูดคุยทักทายกันได้นะพี่น้องเนาะแนะนำเหยื่อกันเข้ามาได้เนาะแล้วก่อนจะ เอาไปลองดูว่า เหยื่อตัวไหนมัน เข้าแล้วก็พอจะมีผลงานเนาะพี่น้องเนาะสำหรับวันนี้ขอลำลาพาจากพี่น้องเนาะแต่เพียงเท่านี้โอกาสหน้าเจอกันใหม่พี่น้องครับผมสวัสดีครับ